พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาธุเจ้าค่ะ ความเข้าใจในเข้าถึงซึ่งความจริง ในพระธรรมรู้ทุกสิ่งความจริงบอก ในเนื้อเรื่องเนื่องจากเรียนเพียรเอาไว้ ทำดีให้ในกรอบศีลถิ่นของเรา ในจิตใจเราต้องรู้ผู้มองเห็น สติมีต้องบำเพ็ญให้เห็นชัด รู้ประหยัดตัดของเสียเคลียร์ให้ลง ดำริตรงลงความหมายให้ใจรู้ สว่างอยู่ให้รู้ไว้ในความจริง ตัดปลงวางทางเรารู้ดูในใจ มีอะไรอยู่ในใจให้เอาออก ทางเป็นสัตว์เป็นของนอกบอกตัวเรา เราเป็นอยู่ให้รู้ไว้ใช้สำคัญ ปลงวางฉันให้รู้วางทางความจริง สติมีให้รู้ดีเรื่องคำสอน เพราะเป็นตอนให้เรารู้ผู้วางใจ เห็นจิตในใจมันว่างอิสระ เหมือนคำพระพระท่านบอกทางออกไว้ แต่จิตใจในของเราไม่เอารู้ พระบุญชูมาอุ้มดูให้รู้ไว้ ถือพระธรรมเรื่องคำสอนตอนมาบอก มีคำนอกมีคำในให้ใช้ก่อน ให้รู้บอกให้รู้ในใช้มองเห็น พร้อมกันไปเสมอกันอันนอกใน ทบทวนให้เราได้รู้ผู้มองเห็น พระธรรมคำคมวันนี้เข้าใจมากขึ้นไหมครับ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ